กิน
แซ่บหลาย
กิน กิน ป้อนกล้วยไก่พี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
พู้น เช็ดมือกูอีก
เช็ดปากแล้วครับ ถือดีๆ ถือดีๆ
เช็ด เช็ดแล้วว่าอย่าจิกเลยมือนะ เอา กิน โอ้ย กิน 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 เอา กิน กินในแบบ เอา เอา เออ กิน กินอีก กินอีก จะเบิดหน่วยแล้ว นั่น เช็ดปากพร้อม เอ้า หลุดแล้ว เอ้า เบิดแล้ว มันเบิดแล้ว Sorry มันหมดแล้ว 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 กินหมดแล้ว